เรามาดูขั้นตอนเครื่องคัดเมล็ดข้าวคัดออก ดอกหญ้า เมล็ดหญ้าเม็ดผักบุ้งนะครับ นี่ครับขั้นตอนของเขา เครื่องก็จะทำงานประมาณนี้ก็จะใช้อุปกรณ์ไม้มาเกี่ยหน่อย เพราะว่า อาจจะข้าวจะลงเร็วหน่อย แล้วก็ปล่อยลงทีละหน่อย หญ้าก็จะออกฝั่งทั้ง สังสีเขียวนี่นะครับตรงกลางนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของเม็ดแกบเล็กไอ้ข้าวเม็ดเล็ก อันนี้ข้าวเม็ดสวยข้าวเม็ดสวยอยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับ ข้าวเม็ดสวย ข้าวเม็ดสวยเลย เม็ดสวยเลยนะครับเนี่ยคัดออกมา คัดออกมาแบบนี้นี่ก็มาดูหญ้านะครับเนี่ยโอ้โหอภิมหาหญ้า ดอกโอ้โหเนี่ยอะไรมาเมื่อหือมา โอ้โห มันหลายกระสอบนะครับไม่ใช่ว่ากระสอบเดียวได้ขนาดนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่เครื่องของเรานี่เราคัดมานี่ประมาณ10กว่ากระสอบแล้วครับเนี่ย6 10 9 12 13 14 15โอ้นี่ประมาณเบ็ดเสร็จก็16ถุง ได้ นี่ประมาณกะละมังนึงแล้วครับนี่ก็คัดแยกออกมา ข้าวสวยจะเอาไปหว่านก็ได้เอาไปเป็นพัน เอาไปสีมันก็จะได้ไม่มีพวกเม็ดอะไรที่เราต้องมาลำบากในการ เก็บ ส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ถูกใจสำหรับคนที่ทำธุรกิจ ขายข้าวนะครับ แต่ท่านในที่มีนาหรือทำอะไร เอาไว้สีไอหุงกินเองสีกินเองไว้สีกันเนี่ยครับไม่ต้องมาลงทุนซื้อนะครับเพราะว่าเครื่องก็ ราคาค่อนข้างสูง ก็มีหลากหลายราคาแต่ว่าเราดูในเพจแล้วเราชอบแบบนี้ มีเครื่องอันนี้ออกแกบ ออกเม็ดข้าวลีบ เม็ดข้าวลีบออกมาทางนี้ แล้วก็ มันจะมีทั้ง คัด เม็ดหญ้าคัดข้าวดี นี่คุณนายเนี่ยเขาเป็นผู้ชำนาญการ ในการผลิตข้าวหอมมะลิ105เราต้องคัดส่งลูกค้าเราแบบพิถีพิถัน เริ่มจากเล็กไปใหญ่ <laughs> ลองดู